จะรูว oh, oh, wow. huh? oh, ่าแม่แล้วเอาแจ้งแจ้งเลยก็ได้มาก่อนเนาะเจี๊ยบแลยิน้ำกรอบกรอบนึว่าคุณเพื่อนอะไรไ่กรอบว้าวไปเสี๊ยชีบูโอ้ยโอ้ยคุณมาคนก่อนไล้วดิ็มเซ้าอยู่ไหมเดือดผนึ่อยูนะผมนี่งอยู่เลอเนาะไม่เปื้อนอะไร ่เออนี่ยนี่ไ่เคยเห็น,น,น,นเอาคนเอาคนอยู่แค่กินขนผจัก่ใใาอยว่าเป็นอยู่ตางตตาผดดูเสียใจมาหนี่อยู่สาวมันก <laughs> นะ <laughs> ่งเลยแอะแกมอนไยโอ wh, ้ยวน่ง,งนดิววนึ่งม้่เลยซ้ำไหมเนาะก็จะเลียงะใหญ่กว่านี้นเนาะเป็นซ้ลนะ

เนี่ยไอ้จัหนุกเ่ยมีตู้อีบ้างบบ้างน้อมตู้านี่ยนะน่วา